เป็นป่าป่าดงเปื่อยเนาะเป็นป่าประจำหมู่บ้านเป็นป่าชุมชนประจำหมู่บ้านนะฮะเป็นห้องว่าป่าดงเปื่อยซึ่งเป็นป่าไม้เปื่อยหรือภาคกลางเป็นห้องว่าไม้ตะแบกเนาะ
ซึ่งซึ่งบริเวณต้นนี้นี่มีอ่าเฮาปะต้นเปื่อยหรือว่าต้นตะแบกเนี่ยขนาดขนาดใหญ่ อ่าจำนวนนักจำนวน ประมาณสักกี่ต้น
ตอนนี้นับอยู่แล้วมีประมาณหกสิบเจ็ดต้นเฉพาะต้นเปื่อยนะเนาะนอกเหนือจากนั้นก็มีไม้อื่นๆ
อืม
แซมอยู่อีกอีกเยอะพอสมควรก็ประมาณสักร้อยกว่าต้นนะเป็นไม้ใหญ่นะเนาะ
ที่ที่มันแตกต่างจากที่อื่น อ่าเนื่องจากการขึ้นของต้นเปื่อยเนี่ย มันมีลักษณะพิเศษจะไดครับ
ลักษณะพิเศษของการขึ้นของต้นเปื่อยก็คือมีความ เสมอกันคือมีความสูงเท่าเทียมกันนะนะทั้งทั้งหมดนะปกติตอนแรกๆนี่มีร้อยกว่าต้นปุ่นแหละเนาะแต่ถ้าคุณโยมขึ้นถ่ายภาพทั้งอากาศคุณโยมจะเห็นว่ายอดของต้นเปื่อยเนี่ยเสมอกันหมดนะเปียงกันหมดอันนี้เลยเป็นที่มาของเปื่อยเปียง
อ๋อไม้เปื่อยเปียง
เข้ามาเปื่อยเปียงก็คือต้นเปื่อยที่เสมอกันนะฮะที่ยอดมันเสมอกันนี่นะฮะ
ลักษณะของต้นเปื่อยเนี่ยเป็นเป็นจะมีลักษณะจะใดครับเป็นเป็นไม้
เป็นเป็นไม้เนื้ออ่อนนะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าสามารถนำไปแปรรูปไปอย่างได้อยู่นะฮะพอยังยังตี ในป่านี่เขาจะอนุรักษ์ไว้เนาะ แต่ในบางครั้งก็มีภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติก็ทำให้ล่มแต่เขาก็ลองเอาไปเลื่อยไปทำอย่างนั้นที่กุฏิทั้งหลังก็จะเป็นไม้เปื่อยนะแต่เกิดจากการล่มโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้ล่ม
คาดว่าไม้เปื่อยที่อยู่บริเวณแถวเนี่ยอายุประมาณสัก
บัดตำมาน่าจะบัดตำกว่าสองร้อยปีเพราะเพราะที่วัดเตียธรรมภาพอยู่ก่อนร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยเนาะแต่หมู่บ้านนี่มาตั้ง มีต้นเปื่อยอยู่นี่ก่อนแล้วเขาเลยใจจื่อต้นเปื่อยนี่เป็นจื่อของหมู่บ้านว่าบ้านเปื่อยเปียงนะ